สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยรู้สึกคล้ายๆกัน คือความรู้สึกเหมือนชีวิตมันไปต่อไม่ได้ หรือที่เขาเรียกว่าติดหล่มอะนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เรายังไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราชอบอะไรกันแน่ หรือที่เรียกว่า passion นะคะ วันนี้เรามีบทความสั้นๆ ที่น่าสนใจมาก เขาชี้ว่าแค่เรามุ่งมั่นลงมือทำอย่างเดียวเนี่ยเอ่ออาจจะไม่พอเสมอไปนะคะ
อืม ใช่ครับ คือความรู้สึกไม่ชัดเจน ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเนี่ยมันบั่นทอนกำลังใจเราได้จริง ๆ นะครับ บทความนี้เขาก็พยายามจะเอ่อชี้ให้เห็นว่านอกจากแค่การลงมือทำแล้วเนี่ย มันมีองค์ประกอบอื่นอีกไหมที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นความรู้สึกนี้ไปได้
ค่ะ แล้วบทความเริ่มต้นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เขาเริ่มจากการยอมรับก่อนเลยครับว่าไอ้การหาคำตอบว่าเราชอบอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วความไม่รู้เนี่ยแหละครับ คือสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่รู้จะเดินไปทางไหน
อืม ค่ะ เข้าใจเลย แล้วบทความเขาเสนอทางออกหรือว่าแนวคิดอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ครับ บทความเสนอแนวคิดที่สำคัญมากอันหนึ่ง เขาเรียกว่าฉันทะครับ
ฉันทะ
ใช่ครับ ฉันทะถ้าแปลตรงๆก็คือความชอบ ความพอใจ หรือเอ่อความรักในสิ่งที่เราจะทำนั่นแหละครับ มันเหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนแรกเริ่มเลย ในบทความเขายกตัวอย่างไว้ชัดเจนนะ เช่น ถ้าเราอยากมีอาชีพมั่นคงใช่ไหมครับ ก็ต้องมีฉันทะ คือมีความรักที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง หรือถ้าอยากเปิดร้านให้รุ่งเรืองก็ต้องมีฉันทะที่จะอดทนตื่นเช้านอนดึกได้อะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่การเป็นศิลปินเก่งๆ ก็ต้องมีฉันทะที่จะฝึกฝนซ้ำๆทุกวัน คือมันต้องเริ่มจากความชอบความรักนี่แหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นแรงผลักจากข้างใน แต่ทีนี้เอ่อถ้ามีแค่ความชอบหรือฉันทะอย่างเดียว แต่แบบขาดความมุ่งมั่น ความพยายามเนี่ย มันจะพอไหมคะ บทความพูดถึงเรื่องนี้ต่อไหมคะ
คำถามดีมากครับ เพราะบทความก็ชี้ประเด็นนี้ต่อเลย คือฉันทะอย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับ ต้องมีอีกอย่างควบคู่กันไป นั่นคือความเพียร
ความเพียร
ครับ ความเพียรหรือก็คือความขยันหมั่นเพียร ความไม่ย่อท้อนั่นเอง บทความเปรียบเทียบเหมือนการเดินทางนะครับ พอเราตัดสินใจแล้วว่าจะเดินหน้าไปเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น หรือเพื่อทำสิ่งที่รักให้สำเร็จ คือระหว่างทางเนี่ยมันต้องมีเหนื่อย มีท้อ มีอุปสรรคอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราหยุดหรือแบบหันหลังกลับ เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า จริง ๆ แล้วอีกนิดเดียวข้างหน้า อาจจะเป็นความสำเร็จที่รออยู่ก็ได้
อ๋อ เหมือนกับว่าฉันทะเป็นตัวจุดประกายให้อยากเริ่ม
ครับผม
ส่วนความเพียรคือสิ่งที่ทำให้เรายังเดินต่อไปได้ แม้ว่าวันนั้นอาจจะรู้สึกท้อหรือทางมันจะยากลำบาก
ถูกต้องเลยครับ เชื่อมโยงได้เห็นภาพชัดเจนมาก บทความเขาเน้นย้ำเลยครับว่าความสำเร็จ หรือการที่เราจะก้าวข้ามความรู้สึกติดขัดไปได้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการลงมือทำแบบเอ่อฝืนๆอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยพลังสองอย่างนี้ประกอบกัน คือใจที่รักในสิ่งที่ทำหรือฉันทะ กับกายและใจที่มุ่งมั่นพยายามต่อไปเรื่อยๆ หรือความเพียรนั่นเองครับ
อื ม น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็มีคำถามต่อนะคะว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ บางทีเราอาจจะยังไม่เจอฉันทะที่มันชัดเจนขนาดนั้น แต่รู้ตัวว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อความก้าวหน้า อย่างนี้เราใช้ความเพียรนำไปก่อนได้ไหมคะ หรือมันจะเสี่ยงต่อการหมดไฟหรือเปล่า
บทความไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นเป๊ะๆนะครับ แต่ก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก คือมันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าลำดับมันอาจจะไม่ได้ตายตัวว่าต้องหาฉันทะให้เจอก่อนเสมอไป แต่บางทีคำถามอาจจะเป็นว่าเราพร้อมที่จะลงแรง เพียรพยายามกับเรื่องไหนได้แบบสม่ำเสมอจริง ๆ จังๆ บ้าง แม้ในวันที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกรักมันเต็มร้อยก็ตาม
อ๋อ ค่ะ
เพราะบางทีนะครับ การลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความเพียรนี่แหละ อาจจะค่อยๆบ่มเพาะให้เราค้นพบ หรืออาจจะสร้างฉันทะขึ้นมาทีหลังก็ได้นะครับ
สรุปจากบทความนี้ก็คือ กุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความรู้สึกติดขัด หรือไปสู่เป้าหมายได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การหาสิ่งที่รักอย่างเดียว แต่คือการผสานพลังของฉันทะ ซึ่งคือความรักความพอใจในสิ่งนั้น กับความเพียร คือความมุ่งมั่นพยายามอย่างไม่หยุดยั้งเข้าไว้ด้วยกัน
ใช่เลยครับ แล้วบทความก็ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อได้ดีมากครับว่า หรือบางทีไอ้ความเพียรที่เราทุ่มเทให้กับบางสิ่งอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่หนทางไปสู่เป้าหมายเท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นตัวที่สร้างความหมาย แล้วก็สร้างฉันทะให้กับการเดินทางของเราเองก็ได้นะครับ บางที passion อาจจะไม่ใช่สิ่งที่รอให้เราค้นพบเสมอไป แต่อาจจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาระหว่างทาง ด้วยความเพียรของเราเองนี่แหละครับ